สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับรถแห่ไทบ้านวาไรตี้ร้อยเอ็ดครับเดี๋ยวผมให้หัวหน้าพาชมนะครับว่าคันนี้มันเอามาทำอะไรครับหัวหน้าครับคันนี้เอามาทำอะไรครับ
คันนี้มาทำอะไร ไม่รู้ว่าเพิ่งตื่นวะ
<laughs>
คันนี้กระท่อมคันนี้ก็มาอัปเดตเสียงกลางใหม่จากสามทางเปลี่ยนเป็นหกทางตัวใหม่ของเราครับคันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งคันครับที่เปลี่ยนแปลงบ่อยมากครับเพราะว่าเจ้าของรถรู้สึกว่าชอบทางด้านเสียงมากรักในเสียงมากแล้วก็มาดูทำไมตู้กลางเราทำไมถึงยัดแหลมไปใส่ในตู้ของเราเนี่ยมาชมดูดูมาไปกระท่อมเห็นไหมกระท่อมเห็นเหล็กพวกกลุ่มพวกแหลมพวก
ครับ อืม ครับ ครับ
horn ไหม
ครับ
นี่แหละทำไมตัวหกทางตัวแหลมเราทำไมยัดเข้ามาในตู้เห็นไหมเนี่ยเราแค่ดูตรงเนี้ยคิดว่าลำโพงเราจะดังไปยังไง เห็นไหมล่ะเห็นไหม
อืมมันกันมันกันใช่ไหมครับ
ใช่มันบังทุกอย่างบังทุกคนที่ยิ่งเสียงกลางอ่ะยิ่งอะไรบังยิ่งยากเลยสำหรับการจูนการอะไรหรือการเดินทางของเสียงเนี่ยพวกเสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยถ้ามีอะไรบังปุ๊บมันจะสะท้อนกลับมาทีนี่นี่คือหนึ่งโจทย์ที่สำคัญสำหรับคันนี้
ครับ ครับ อืม
คันนี้ก็เปลี่ยนทั้งหน้าหลังข้างหน้าก็จากกลางสามทางก็เปลี่ยนเป็นหกทางจากตอนแรกอัพเรานะอัพเราเป็นสี่ทางห้าทางนะแต่
ครับ
มันไม่ตอบโจทย์มันไม่มี mid low ไงเวลาเร่ง snare ไม่โป๊ะ
อืม
ลูกค้าก็อยากได้ตู้ใบจริงขึ้นเลย
ครับ
ไปจะพาไปชมตู้ใบจริงของเราว่าทำอะไรบ้างตอนนี้ ตู้หน้าเราก็กำลัง ใส่ดอกอยู่นะกระท่อมเห็นไหมเนี่ยเพราะว่าเป็นพวก
อืม
กลางพวกแหลมกำลังใส่ดอกใหม่ทั้งหมดเห็นไหมนี่ก็เป็น
ครับ
mid high เพิ่มมาจากแต่ก่อนเหล็กอยู่ข้างหน้าใช่ไหมล่ะ
ครับ
แล้วก็เก็บเข้าไปในตู้ทั้งหมดไม่เป็นแหลมเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมโครงข้างหน้าเต็มหมดแล้วเก็บเข้าตู้ทั้งหมด
ครับ
เห็นไหมเนี่ยหน้าตู้ก็โล่งทุกสิ่งอย่างเดินทางสะดวกสบายมากขึ้นไม่ว่าเป็น
อืม
horn เห็นไหม
ครับ
horn ตอนแรกอยู่ข้างนอกเห็นไหมล่ะ วางแล้วขวางสูงลงสังแหลมแล้วก็จับยัดใส่ตู้เพื่อให้มันตอบโจทย์การใช้งานลูกค้ามากขึ้นสำหรับตัวนี้แล้วก็จะพาไปชมความถี่ที่เพิ่มเข้ามาที่
ครับครับ
ตู้สามทางมีก็คือ mid low กระท่อมนี่ mid low นี่เขาเรียกว่าตู้ mid low กระท่อมรับมาที่ snare แบบโป๊ะๆตัวนี้เป็นตัวรับไม่ที่ตัวนี้สำหรับ
ครับ
snare ตัวเนี้ยแล้วก็กลางห้าทางทางข้างล่างข้างๆก็จะมีกลางข้างเสริมมาอีกหนึ่งชุดสำหรับตัวนี้ถือว่าโหดมากเพิ่มความถี่เข้าไปก็ลดการขาดของดอกกลางได้เยอะมากขึ้นพอสมควรอย่างตู้หลังไหมตู้หลังดูลูกค้านี่เห็นไหมเพิ่มเป็นสามแถวจากได้ก้อนแค่สองแถวสามทาง
ครับ ครับ
อันนี้ก็เพิ่มเป็นหกทางกลางสามแถว mid low ข้างละสามดอก ดูท่อมเท่มาก
ครับ
ก่อนจะขึ้นแล้วก็เป็นการเปลี่ยนตู้เบสจากตู้เบสตัวเก่าเจ็ดสิบห้าเซนแล้วก็ลดเหลือเจ็ดสิบเซนเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าลูกค้าต้องการเสียงกลางที่ชัดและคมแล้วก็ลดเบสลงขยายเสียงกลางขึ้นก็ได้กลางสามแถวพอดีไปทีนี้ไปดูข้างใน
ครับอื ม
power ว่าทำอะไรบ้าง ไปจากเมื่อกี้นี้ไม่ใช่ว่าลำโพงจะทำยากสามทางสายยานแค่เบสกลางแหลมนะกระท่อมแต่ถ้าเป็นระบบห้าทางมีเบสมี
ครับ
mid low มี mid มีกลางมี horn มีแหลมมี mid high
อ๋อ
เห็นไหมสายยานหลายเส้นมากขึ้น
ครับ
มันก็เลยใช้อุปกรณ์หลายอย่างเนี่ยตอนนี้ลูกน้องก็กำลังไล่เก็บสายสัญญาณอยู่ถือว่าเพิ่มสัญญาณอีกมากพอสมควรกันท่อมจากสัญญาณแต่ก่อนแค่หกเส้นหน้าหลังก็สามารถจบได้
ครับ ครับ
แต่ตัวเนี้ยเราต้องใช้ถึงสิบหก output หน้าหลังค่าละแปด output กันเลยทีเดียวเพราะว่ามีกลางข้างกันหลายอย่างอย่างคันนี้แต่ก่อนลูกค้าก็ เป็นคอร์ส D-max ธรรมดาเออแต่ก่อนเนี่ยตัวตัวล่างธรรมดากระท่อมเนี่ยตัวล่างธรรมดาเนี่ยเนี่ยตัวนี้ตัวนี้ก็ดังดีกระท่อมตัวนี้ก็ราคาก็สูงพอสมควร
ครับ ครับ
ลูกค้าก็ไปเปลี่ยนใหม่นู่นเป็นมานี่ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุด
อืม
ตัวนี้จะตัดละเอียดกว่า ถึงจะเป็นรุ่นรุ่นใหม่ราคาถูกกว่า แต่มันเป็นระบบใหม่กระท่อมเป็นระบบเอ
ครับครับ
พี อาร์ จากการความถี่ได้เสถียรมากขึ้นและดีมากขึ้น อย่างคันนี้เห็นไหม ยี่สิบห้า เค ทั้งหมดเลยขับเบสแค่ห้าแท่นสำหรับคันนี้พร้อมด้วยตระกูล เก้าจุดสี่ ขับกลาง แล้วก็ ดี เอส เค สำหรับขับเสียงแหลมสำหรับตัวเนี้ย
ครับ
ก็จะประมาณนี้กระท่อมสำหรับการอัปเดตใหม่กระท่อมถือว่าเป็นขั้นตอนที่ยากมาก
ครับ
ยากสุดคือการเอาลงกระท่อมอะไรยากมากอันนี้ก็เป็นตู้เก่าเนี่ยตู้เก่าสามทางเห็นไหมอยู่ตรงเนี้ย
อืม
ตั้งชุดหน้าชุดหลังอยู่ตรงนี้ทั้งหมด
ก็คือยกยกออกหมดชุดเลยใช่ไหมครับ
ยกออกบนชุดแล้วก็ตู้ใหม่เข้าไปเลย แล้วก็ทำการไล่สายใหม่ต่อสายใหม่
อ๋อ ครับ
ก็เป็นขั้นตอนที่ยากก็ คือหนึ่งเราต้องมีเครื่องมือครบไม่ว่าเป็นโฟล์คลิฟต์ไม่ว่าเป็นรถเครนเราต้องมีครบทุกอย่างในการขึ้นตู้ลงตู้ตรงนี้ถือว่าสำคัญมากเพราะตู้แต่ละใบมีน้ำหนักที่หนักมากกระท่อม
ครับ ครับ
หนักกว่าเด็กเธอกันละกระท่อมเอาง่ายๆ
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรถแห่ไทบ้านวาไรตี้ร้อยเอ็ดนะครับ อัปเดตสามทางเป็นหกทางครับ ส่วนเสียงจะเป็นยังไง รอติดตามคลิปต่อไปได้เลยครับ เดี๋ยว อี พี นี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ครับครับครับน้องกระท่อมคอแดงครับผม